ท่านผู้ชมครับทางการไฟฟ้านครหลวงก็ได้เดินหน้าโครงการเดินสายไฟใต้ดินอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดครับทางการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ครับได้มีการร่วมกับกทม.จัดประชุมชี้แจงโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินตามแนวรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับเส้นทางถนนรามคำแหงช่วงแยกรามคำแหงถึงซอยรามคำแหง 85 ครับในการรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในอนาคตพร้อมกันนี้ยังเป็นการเสริมสร้างภูมิทัศน์ให้สวยงามและเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินด้วยครับ
รองผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง นายฐิติวุฒิ เงินคล้าย เป็นประธานการประชุมชี้แจงโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ เป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อรองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียน โครงการตามแนวรถไฟฟ้าสายสีส้ม เส้นทางถนนรามคำแหง ช่วงแยกรามคำแหง ถึงซอยรามคำแหง 85 ร่วมกับรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยผู้แทนจากองค์กร หน่วยงานราชการ และหน่วยงานผู้ใช้ไฟฟ้าภาคธุรกิจต่างๆในพื้นที่ เข้าร่วมรับฟังการชี้แจงรายละเอียดแผนดำเนินงาน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้าง MEA มุ่งเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงมหาดไทย และรัฐบาล โดยเร่งดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ เป็นสายไฟฟ้าใต้ดินมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจะดำเนินโครงการตามแนวรถไฟฟ้าสายสีส้ม เส้นทางถนนรามคำแหง ช่วงแยกรามคำแหง ถึงซอยรามคำแหง 85 คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จและรื้อถอนเสาภายในปี 2571โดย MEA จะดำเนินการก่อสร้างควบคู่กับโครงการรถไฟฟ้าของรฟม.ในช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อการจราจร
ช่วงเวลาในการก่อสร้างเนี่ยเราก่อสร้างในเวลากลางคืนตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 5นะครับอาจจะกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนบ้างนะครับแต่ยืนยันว่าการไฟฟ้านครหลวงจะพยายามให้กระทบน้อยที่สุดนะครับแล้วก็จะแก้ไขเร่งด่วนถ้ามีกรณีมีเหตุบกพร่องเกิดขึ้นเราจะเร่งแก้ไขให้นะครับแล้วก็อยากให้ทางประชาชนเนี่ยที่พบเหตุไม่เรียบร้อยที่บกพร่องนะครับรีบแจ้งทางการไฟฟ้านครหลวงมาจะรีบได้ไปแก้ไขแต่ยืนยันว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเมื่อสร้างโครงการเสร็จเมื่อปีประมาณปี 2571 แล้วนะครับ จะทำให้เมืองของในส่วนของรามคำแหงเนี่ยสวยงามขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ใช้สอยกับประชาชนได้มากขึ้นครับ
นอกจากนี้ MEA และกรุงเทพมหานครยังร่วมมือกันปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดแนวเส้นทางโครงการให้สวยงามและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นได้ปรับปรุงสภาพทางเท้าให้เรียบแข็งแรงและปลอดภัยเพื่อรองรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ของประเทศไทยในปี 2568 เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อผู้มาเยือนและนักท่องเที่ยวในช่วงการแข่งขันปัจจุบัน MEA ดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินสำเร็จไปแล้ว 88.8 กิโลเมตร โดยในปี 2568 จะดำเนินการเพิ่มเติมอีก 26.9 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ รวมเป็นระยะสะสม 115.7 กิโลเมตร โดยมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนระบบและรื้อถอนเสาสายตามเส้นทางรวมทั้งหมด 313.5 กิโลเมตร ภายในปี 2572